ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เช้านี้นะครับ น้องตองอยากต้มมาม่านะครับอันนี้ลุงวางก็จะต้มมาม่าให้นะครับ น้องตองไม่อยากไข่ดาวตอนเช้านะครับน้องตองอยากมาม่าก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้น้องตองกินมาม่าก่อนนะครับเดี๋ยวไข่ดาวจะ ทอดทีหลังนะครับ เดี๋ยวต้มมาม่าเสร็จแล้วก็ จะทอดไข่ดาวไว้นะครับ ทอดไข่ดาวไว้ให้น้องตองน้องตองบอกว่าไม่อยากนะครับแต่ ไม่อยากก็ถ้าทอดแล้วก็ลุงวางกินเอง <laughs> ลุงวางน้องแมมกินเองนะครับ อันนี้ก็ น้องตองยังไม่หิวนะครับเพราะว่า น้องตองยังฟื้นไข้ใหม่อยู่ ก็เลยกินมันไม่ได้นะครับมันถ้ากินมันอยากอ้วกนะครับ อยากอ้วกน้องตองอยากกิน ของร้อนๆ อันนี้ก็มาเลยนะครับน้ำก็เดือดแล้วน้ำก็เดือดแล้ว ลวกเลยนะครับลวกมาม่า ก่อนเลยนะครับ
เพราะ อันนี้ผมไม่เอา
อืม อืม
อันนี้ผมไม่เอา
ไม่ต้องเอามาเลยนั่นนะ
อันนี้ไหม
ปาไว้ปาไว้
ของเขายังไม่ไงเลย
โอ้ยมันยังหอนอยู่
ของเขายังไม่ได้แบบนี้
ลองเชื่อน้ำมันอยู่บ่ตอง อืม เอาเลย ครับเลยก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนให้เส้นมันนุ่มก่อนนะครับ
นี่ไงส่งที่
ให้เส้นมันนุ่มก่อนเดี๋ยวจะไปให้น้องตองกินเลย เอ้ยนุ่งเลย
น้องเหรอ
เดี๋ยวนุ่งโต๊ะมาแล้ว
มันหอม
มาเอามาเลยจ้ะ
เอาเคยเห็นอยู่ทางเธอ ช่อง ที เอฟ ที เธอดิ
ไปเตรียมตัว กิน ครับเดี๋ยวก็ไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ไปเลยไปเลย โอ้ยร้อน เดี๋ยวใส่นี่ก่อน ไปเลย ไปเลยนะครับ ไปเลย ให้น้องตองกินเลย ให้น้องตองกินเลย กินตรงนี้
มาม่า
มาม่าอร่อยจาก เอฟ ซี ให้ อ่า ก็ขอบคุณนะครับ มาม่าหอมกลุ่นเลย
น่ากิน
เออ น่ากิน เอ้า น้องตองน่ากิน เอ้า ร้อนอยู่
กินได้เหรอ
กินได้ มันร้อนอยู่นะ แต่ระวัง อ้าว เสร็จเลย <laughs> ครับ น้องตอง วันนี้น้องตองกินมาม่านะครับ วันนี้นะครับ อ่า กินมาม่าไปก่อนตอนเช้านี้ เดี๋ยวสายๆจะกินข้าว กินมาม่าแล้วก็กินยา เมื่อคืนนี้ไม่ได้กินยาเลย เมื่อคืนลืม
หนูนอนหลับปะก่อน
<laughs> เออ น้องตองนอนหลับปะก่อน <laughs> น้องตองเหนื่อยนะครับ แล้วก็นอนหลับ กินได้เลย วันนี้น้องแหม่มไม่ต้องมากินได้ <laughs> ให้น้องแหม่ม ให้น้องแหม่มทำเอาเอง วันนี้ น้องแหม่มโตแล้วทำเอาเอง อืม น้อง เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ออกก่อนนะ ออกแบบนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้ตวงใส่ เออ อ้าว เออ นี่เลย หันหน้าออกมานี่ ปึ๊บ เส้นมันยาว <laughs> เดี๋ยวจะไปเอาช้อนนั้นให้ อ้าว
เอาซ่อมมาให้ดีกว่า
ครับครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาซ่อมเออ
เอาซ่อมมาให้
เดี๋ยวพ่อจะไปเอาให้ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฮะมี